กล้องเลยนะครับ3 2 1 action ครับ นะครับ3 2 1ครับ
จำไม่ได้
3 2 1 action
เอาเป็นว่าหมอขอสี่อย่าง อย่างแรกต้องทานยาให้ครบ สองกินเนื้อสัตว์ทุกชนิด No skip
3 2 1 action ครับ 3 2 1 action ครับ
โห คุณโคตรจะ
3 2 1 action ครับ3 2 1 action ครับ
ตื่นตื่น ลูกค้ารอเต็มไปหมดแล้วหลับอยู่ได้ เร็วๆ
โอเค กล้องเดินนะครับ3 2 1เอาเลยครับ
บอก ไปรับคนทำไมไม่ยอมรับลูกค้าลูกค้ารอเต็มหมดแล้ว
อย่ามองกล้องดิอีกเล่นเป็นธรรมชาติอ่ะ3 2 1 action ครับ3 2 1เอาเลยครับ เยี่ยมครับผ่าน อ่านแล้วอ่ะไปเลย มันต้องมีความใส่จริง ไปครับไปครับ 3 2 1
ฉันบอมมาเลย
ก็ที
อ๋อ
อะไรห้องน้ำยังไม่เปิด เฮ้ยพี่รีบขนาดเอาพี่ส้วมเลย3 2 1 action ครับ กล้องเดินครับ3 2 1กล้องเดินครับ3 2 1 action ครับ
โอสวรรค์มีอยู่จริง This is the vacation time.
เวลานี้ฉันมีความหมาย ดื่มชีวิตช้าๆแล้วพักผ่อนลืมความจริงร้ายๆทิ้งเอาไว้ก่อน This is the vacation time. This is the vacation time.